สวัสดีค่ะ เปิดภาพวิล ชวิณพร้อมคุณแม่ก็มาร่วมงานบุญเบลล่าชมคุณแม่ยังสาวสวยมาก เปิดภาพวิล ชวิณพร้อมคุณแม่ที่มาร่วมงานบุญเบลล่า ชมคุณแม่ยังสาวสวยมาก หน้าเหมือนนางเอกสาวไปอีก เผยแม่เคยบอกเตรียมสถานที่แต่งงาน หลังจากที่นางเอกดังเบลล่าราณีออกมาเปิดใจความสัมพันธ์พี่หมื่นล้านในชีวิตจริง กำลังศึกษาดูใจไฮโซวิล ชวิณ เจียรวนนท์ แถมพบรักกันแบบพรหมลิขิตยิ่งกว่าในละคร ขณะที่ในโซเชียลมีการย้อนไปดูเรื่องราวในช่อง YouTube True Bangkok ไปบ้านของจอห์น เจียรวนนท์เมื่อประมาณ แปด ปี พร้อมนั่งคุยทั้งครอบครัวคือภรรยาอย่างคุณนก ทิวาลักษณ์และวิล ชวิณลูกชายสุดหล่อ โดยมีการพาเยี่ยมบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เพราะชอบความเป็นป่า ขณะที่คุณนกแม่ของวิล ชวิณแรกๆ รู้สึกรกแต่หลังๆชอบรู้สึกมันโฮม สมัยก่อนจะบอกเสมอว่าถ้าอีกหน่อยวิลแต่งงานนะ เราจะจัดงานที่สวนหลังบ้าน พอมายืนดูไม่มีที่วางโต๊ะเลย ต้นไม้โตเหนือความคาดหมาย มีการเผยถึงการเลี้ยง เล่าความดื้อของลูกชายวัยเด็ก คุณแม่บอกดื้อเป็นบางมุม บางเรื่องพูดให้ตายก็ไม่ได้ ต้องจับเขย่า บางเรื่องก็เป็นเด็กดีมาก ด้านคุณพ่อขจรเมาลูกชายตอนอนุบาลโดนทำโทษให้ยืนอยู่หน้าห้องเรียนคาบไม้บรรทัดตลอด คุณแม่ยอมรับว่าจะเลี้ยงลูกแบบใช้วิธีดุ เพราะเขาเป็นหลานคนแรกของครอบครัวเราทั้งสองฝ่าย ทุกคนบอกอย่าตามใจมาก เราคิดว่าระเบียบจัดกับเขาไปหรือเปล่า เขาไปเรียนเมืองนอกเป็นสิบปีด้วย ซึ่งวิวบอกว่าชอบเป็นระเบียบดี ขณะที่งานบุญใหญ่ล่าสุดสาวเบลล่าที่วัดสะเกษ โซเชียลก็ได้ไปโฟกัสภาพคุณแม่นกที่มาพร้อมวิล ชวิณลูกชายร่วมงานบุญด้วย ท่ามกลางความคอมเมนต์ชื่นชมคุณแม่ยังสาวและสวยมาก บ้างก็บอกว่าหน้าเหมือนเบลล่าไปอีก ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ